มันแข็งมันแรงอยู่
อ่ะพี่โชคถามหน่อยในอดีตตอนพี่เป็นวัยรุ่นนะ
นี่ครั้งที่สอง
พี่เคยโดนของเนี่ยถ้าเกิดให้น้องแอนนี่ช่วยสื่อกับเจ้าเขมราชเนี่ยย้อนกลับไปดูได้ไหมว่าใครเป็นคนทำเดี๋ยวบอกทุกคน28
ค่ะ
user ผมเคยโดนนะแล้วก็เบลอไปอยู่ขณะหนึ่ง นานอยู่เรื่องเนี้ยมันแบบโดนแบบไม่รู้ตัว ไปให้พระที่สนิทนับถือ เป็นพระพี่เลี้ยงสมัยบวชเณรฉันช่วย ถึงขั้นอ้วกออกมาเป็นกระดูกเลย กระดูกเท่าประมาณ2ข้อนิ้วก้อยเนี่ยใหญ่นะ ซึ่งมันเข้าไปอยู่ในท้องผมได้ไงผมก็ยังงงอยู่อ้วกแตกออกมาเนี่ย เป็นกระดูกคลายออกมาเลย มันเหมือนอะไรอยู่ในคอไม่รู้แล้วขย้อนออกมาเหมือนขย้อนไอตอนอ้วกเยอะๆนั้นมันก็ยังไม่ออกใช่ไหมอยู่ๆมันช่วงท้ายทำพิธีกับพระอาจารย์ให้ดื่มน้ำมนต์อะไรอะไรแล้วท่านก็ท่องคาถาบริกรรมอะไรเยอะเอาสายสิญจน์มาพันหัวพันตัวอะไรอะไรนะท่านก็เอาสายสิญจน์ไปถือ
อืม
แล้วก็ท่านก็ท่องคาถา สุดท้ายพอช่วงท้ายอ้วกแตก แต่พออ้วกแตกไม่นาน ก็มีขย้อนอะไรไม่รู้มันเหมือนอยู่ในคอออกมาเป็นกระดูกขาวๆ
อืม
น้องแอนนี่สื่อได้ไหมว่า ใครเล่นงานพี่โชคทำไมเขาทำทำไม
ตอนนั้นพี่โชคอายุเท่าไหร่อ่ะ
ไม่น่าจะเกิน30
น่าจะเป็นช่วงที่พี่กำลังทำธุรกิจบางอย่างหนูรู้สึกว่ามันเป็นเกี่ยวกับคนที่มีธุรกิจแบบเดียวกับพี่หรือทำกิจกรรมแบบเดียวกับพี่แล้วไม่พอใจพี่อ่ะ
อืม
อืมอันนี้รู้สึกได้แค่นั้นอะ รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เหมือนพี่ไปทำอะไรที่เป็นแบบเดียวกับเขาแล้วเขาไม่พอใจพี่
อืม
ไม่ชอบในสิ่งที่พี่ทำหรือพี่ไปทำไปทับสิ่งที่เขาทำ เหมือนการ
อืม
เหมือนการทำธุรกิจแล้วทำธุรกิจแนวเดียวกันหรือเป็นเพื่อนกันแล้วแบบไม่พอใจกันใดๆก็ตามที่พี่เคยแบบมีอะไรกับพวกเขาอ่ะนั่นแหละคือคนเหล่านี้แหละที่ทำพี่
อืมแต่มันมีลุงคนหนึ่งกับป้าเขาขายของภาคเหนือแล้วพี่โชคก็ไปรู้จักอันนั้นน่าจะ30กว่า หรือประมาณ เนี้ย30นิดนิด แล้วเขาก็ มีเหมือนสายทางเชื้อสายเหมือนทางเขมรด้วยมั้ง เขามีวิชามีอะไรเท่าที่เขาคุยให้ฟังนะ
อืม
แล้วก็มีประเภทแบบให้ดื่มให้อะไรเนี่ยนะให้กินอะไรเงี้ย
อืม
พี่ก็มองว่า
แล้วเขาทำ
ณช่วงนั้นอาจจะเป็นลุงคนเนี้ยแหละลุงคนเนี้ย
อืมแล้วเขาทำอะไรทำไมเขาถึงต้องทำพี่
แต่เขาเคยนะเขาเคยปล่อยของให้พี่นะ แล้วพี่ก็รับรู้ด้วยนะพี่ก็รับรู้ช่วงนั้นมันเหมือนมีเสียงแมลงหรือมาบินวนเวียนแล้วก็ แต่พอหลังจากนั้นคือพอดีช่วงนั้นพี่ก็เคร่งอะนะ พี่ก็ทำสมาธิ สวดมนต์บ้าง ปรากฏมีอยู่คราวหนึ่งเหมือนรับรู้ว่าเฮ้ย มันเหมือนมีอะไรมาให้รับรู้ว่าเนี่ยเขาปล่อยของให้เรา
จ้าสวัสดีจ้าขึ้นมาไหมลูก
ปล่อยของให้และปรากฏว่าของเนี่ยมันย้อนกลับเขาเขาถึงขั้นกระอักเลือดเลยนะ กระอักเลือดเลย
อืม
แล้วเขาก็หลังจากนั้นเขาก็โทรมเลย แบบหมอง
อืม
แบบจากที่
อืม
อิ่มเอิบดูแข็งแรงนี่เขาเหี่ยวไปเลยนะ
อืม
พี่มองว่าน่าจะคนเนี้ย
แล้วเขาไปมีอะไรกับพี่ทำไมเขาถึงจะต้องทำพี่
ช่วงหนึ่งพี่ก็ไปขายงานเพลงซีดีพี่ก็เป็นศิลปินอิสระทำผลงานเพลงบรรเลงอะไรต่ออะไร
เกี่ยว
แล้วภรรยาเขา
กับงานตัวเองนี่แหละ
เหมือนไอ้นี่ไม่ใช่เพลง เขาทำพวกของภาคเหนืออะไรต่ออะไร เขาขายปิ่น
อืม
แล้วพี่ก็เลยแบบว่า ภรรยาเขาขายปิ่นปักผมพี่ก็เลยเอาไปมาปักผมมาให้ผมช่วยขายไหมตอนเขาปิดร้าน ขายไปขายมาเนี่ยขายดีพี่สาวมาช่วยแล้วก็เริ่มรับจากภาคเหนือลงมาขายไง
อืม
ก็อันนี้หรือเปล่าไม่รู้มันเลยเหมือนเลยเป็นคู่แข่งที่น้องแอนนี่บอกอ่ะ
อืม ธุรกิจ เกี่ยวกับธุรกิจ
ใช่
ใช่หนูจะรู้สึกอย่างนี้มันเกี่ยวกับธุรกิจบางอย่างที่พี่ไปทำร่วมกับเขาหรือใดๆก็ตาม แล้วเขาไม่พอใจพี่อ่ะนั่นแหละ
แต่พี่มองว่าเขาอาจจะมาหึงพี่ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเขาอาจจะหวงภรรยาเขา
อ่ะอาจจะมีส่วนก็ได้
เออ
อาจจะมีส่วนแต่ว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจด้วยเหตุว่าหนูมองเห็นภาพของธุรกิจในความรู้สึกของหนูอ่ะ
เออ อืม
มันเป็นอย่างนั้นทีนี้มันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับคนที่เกี่ยวข้องกับพี่ในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจที่ทำกับพี่อ่ะ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นก็คงจะเป็นถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องหึงหวงก็เกี่ยวกับธุรกิจแสดงว่าเขาก็อยู่ในกลุ่มนั้นอยู่แล้วเนื่องจากว่าเมียเขาก็มาสนใจที่จะทำธุรกิจกับพี่ถูกไหมล่ะ
อืม
คนจะกลัวแหละกลัวเมียจะไปหลงใหลได้ปลื้มกับพี่ไง
อืม
แต่ว่าเรื่องเนี้ยหนูเคยได้ยินคนเล่านะการเข้าใจผิดว่าไปหึงเมียแล้วก็
เป็น
ไปทำของใส่เพื่อนตัวเองทั้งที่เป็นเพื่อนรักกันอ่ะ
อืม
สุดท้ายก็ตายทั้งคู่นะ
โอ้โห
อืม ตายทั้งคู่เพราะว่า
แต่เรื่องพวกนี
ของมันแรงไงพี่
้บอกก่อนว่า ไอ้คราวที่พี่เล่าเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยครั้งหนึ่งแต่อีกตอนหนึ่งอ่ะไอ้ที่กระดูกนั่นน่ะไม่ยังไม่น่าจะเกี่ยวนะอันนั้นน่าจะก่อนตอนเป็นวัยรุ่นเลยนะ ตอนนั้นน่าจะสอนเปียโนอยู่ อายุยังไม่เกิน28เท่าที่จำได้นะ อันนั้น
อืม
อันนั้นมันเหมือนมีคนมาลองของเอาน้ำเอาอะไรมาให้ที่บ้านเอาพานอะไรมาให้ที่บ้าน มีเหมือนกระทงหรืออะไรอะ แล้วพี่ก็เหมือน
เขาหมั่นไส้ดิ
เขาจะทำอะไรยังไง แล้วก็เหมือนมันมาประมาณว่า มาหน้าตา รูปร่างนี่พอรู้ว่าเหมือนเป็นจำไม่ได้แล้วว่าผู้ชายหรือผู้หญิง ดูตอนแรกก็เหมือนน่าจะดีพอสักพักไม่ คือเขาว่าอันนี้เอาไปเนี่ยเอาไปไว้ในบ้านเนี่ยแล้วเดี๋ยวชีวิตจะดีอะไรเงี้ย ตอนนั้นเป็นวัยรุ่นก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
ค่ะ พี่ว่างๆมาใหม่นะคะพี่สาลี่
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็เลยมองว่าไหนลองรับเข้ามาหน่อยสิแล้วก็เหมือนเราก็อยากจะลองของเขาไงเข้าใจไหม อยากรู้ว่าที่มันมาให้เนี่ยมันจะแรงแค่ไหน คือส่วนตัวก็คิดว่าเราก็ปฏิบัติธรรมชอบนั่งสมาธิก็สวดมนต์บ้างก็คิดว่าบุญอะไรครูบาอาจารย์น่าจะคุ้มครองใช่ไหม ก็เอามาไว้ในใต้ ซิงค์ล้างชามล้างอะไรมันจะมีตู้แบบประตูเปิดปิดอะนึกออกเนาะ ไว้ซะจนลืมเลยนะไว้ซะจนลืม จนกระทั่งมันมีเสียงอะไรบางอย่างมาบอกหลังจาก โทรมลงไปแล้วแล้วก็เบอร์มึนๆเริ่มมีเสียงหลอนๆของผู้หญิงมาหัวเราะมาบังคับมาเหมือนจะบงการชีวิต แล้วก็พอภาวนา สัมมาละหัง อะไรต่ออะไรแล้วนึกถึงครูบาอาจารย์ก็เหมือนอะไรบางอย่างทำให้นึกขึ้นออกว่า หลายเดือนก่อนมันมีผู้หญิงคนนึงเอากระทงมาให้ ในนั้นก็จะมีกระทงเล็กๆประมาณ4กระทงนะ ก็เลยไปเปิดตู้ดูตู้ใต้อ่างล้างชามดู มันแห้งหมดแล้ว ประมาณเนี้ย แล้วก็เป็นเหตุหนึ่งที่ไปหาพระอาจารย์ด้วยแล้วทำพิธีแล้วก็อ้วกแตกแล้วก็มีกระดูกออกมา อันนี้อีกกรณีหนึ่ง น้องแอนนี่สัมผัสตรงนี้ได้ไหม
ก็มันก็เหมือนถ้าถามหนูตอนที่พี่เล่ามาแล้วอ่ะมันก็ดูแล้วแหละว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ เขาเรียกเหมือนคน อิจฉาเหมือนคนรู้สึกว่าพี่เหมือนเป็นคนแบบอู้มันจะเก่งขนาดนั้นเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีการอิจฉาตาร้อน
อืม อืม
ที่เขาทำอ่ะ
อืม
แต่ว่าพี่เป็นคนที่จริงๆแล้ว <laughs> จะบอกว่าหนูมองพี่เป็นคนที่แบบว่าโอ้โห จริงๆพี่ไม่น่าจะรอดมาตั้งแต่แรกๆแล้วอะแต่พี่ก็รอดมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วเนี่ย ดวงแข็งมากๆเลย
คิดว่าแต่ละคนที่มาเนี่ยจะเอาถึงขั้นไปเกิดใหม่เลยใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
อืม
คือที่อันนี้เคยบอกพี่จำได้ไหมว่าพี่เคยผ่านศึกสงครามคนที่เขาเป็น เจ้ากรรมนายเวรเก่าๆของพี่นี่แหละที่มันล่าตามพี่อยู่ทุกวันเนี่ย
อืมเชื่ออยู่
ที่พี่เจอมาตอนเนี้ย
เชื่ออยู่
ค่ะ แต่พี่อะบังเอิญว่าพอเกิดมาชาติเนี้ยพี่ เยอะบุญพี่ก็สูงพอแล้วก็มีองค์ที่ปกป้องคุ้มครองพี่อยู่ไม่ว่าจะเป็นองค์ใดที่พี่มี
อืม
เขาก็ดูแลพี่จนกระทั่งพี่รอดมาได้ทุกวันเนี้ย อืม
อืม
แต่เราจะยังถ้าตราบใดที่เรายังมีเจ้ากรรมนายเวรตามแบบเนี้ยชีวิตมันจะล้มลุกคลุกคลานพี่มันจะไม่ได้ราบรื่นตลอดไปไม่ว่าชีวิตใครหรอกถ้ามันมีเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆอะ
อืม
อย่างพวกคนร่ำคนรวยคนที่เกิดมาปุ๊บสบายเลยเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ค่อยเยอะไงอาจจะทำบุญไว้เยอะเมื่อชาติที่แล้ว
อืม อืม
ถึงแม้ว่าพี่อาจจะทำบุญไว้กับประเทศชาติพี่ก็อาจจะมีบางส่วนที่พี่ไปฆ่าคนตายอ่ะนึกออกไหม
อืม
ยังไงมันก็คือบาปก็เหมือนที่พระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่สามารถที่จะล้างกันได้
อืม
มันก็ยังมีเจ้ากรรมนายเวรที่ยังคอยตามล้างตามผลาญเราอยู่
อืม อืม
แต่ว่าพี่เป็นคนที่ดวงแข็งด้วยเหตุของการที่พี่มีองค์มีทุกอย่างที่เขาคุ้มครองพี่อยู่ตอนเนี้ย
อืม
หลายๆองค์อ่ะ ท่านก็สะบักสะบอมหน้าดูเหมือนกันอะตอนช่วยพี่อ่ะ
อืม
<laughs> จริงๆ
อย่างเรื่องเมื่อวาน
เพราะจริงๆท่านก็
ที่พี่โชคเล่าที่โดนจับมือมัดเชือกอะไรเนี่ย พี่รู้ไหมบางครั้งพอโตโตมาพี่นึกถึ
นะเห็นไหม พี่เคยทำอ่ะ
งภาพอะไรรู้ไหม พี่มีความรู้สึกว่าในอดีตชาติอ่ะ พี่อาจจะขี่ม้าแล้วก็ลากใครอ่ะไปกับพื้นน่ะเข้าใจเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
พี่นึกถึงตรงนั้นนะ เหมือนลงโทษมันอ่ะ
ก็ตอนพี่เล่าหนูก็นึกภาพนึกถึงภาพนั้นแหละตอนพี่เล่าอยู่อะหนูก็นึกถึงภาพนั้นแหละ
อืม อืม
ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นพี่นะที่นอนอยู่ตรงนั้นน่ะแต่เป็นคนอื่น
ใช่แล้วตอนนี้พี่ต้องมาใช้กรรมอ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะมีส่วนมากเลยเหมือนในนี่เป็นคนที่ มีกรรมกับพวกเด็กๆมีกรรมกับพวก ทาสข้าทาสบริวาร
อืม
คือไปเฆี่ยนไปตีเขา สมัยตอนเด็กๆเป็นคนเอาแต่ใจเป็นลูกผู้รักมากดีลูกผู้มีอ่ะ
อืม
ก็เหมือนกับ แกล้งพวกนั้นน่ะสั่งให้มันกินเยี่ยวก็ต้องกินสั่งมันกินขี้ก็ต้องกินแกล้งมัน
อืม
คือเราเอาแต่ใจ
นี่หมายถึงในชาตินี้หรือชาติก่อนของน้องแอนนี่
อ่า <laughs> ชาตินี้ไม่มี <laughs> ชาตินี้ใจดีมาก ชาติก่อนค่ะชาติก่อน ชาติก่อน
เออ เออ
เป็นคนที่แบบเอาแต่ใจอืมก็เลยก็เลยยังมีบาปมีกรรมอยู่มันก็ยังมีการล้มลุกคลุกคลานของหนูแต่หนูจะเป็นคนที่ก็อย่างที่บอกว่า เมื่อไหร่ที่เราล้มวันไหนที่เราจำเป็นแล้วเราก็ยกมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะดึงเราขึ้นมาทันที
อืม
มีคนบอกว่าแอนนี่อะไม่ใช่แมวเก้าชีวิต แต่แอนนี่เป็นแมวร้อยชีวิต
อืม
เพราะคนเขาจะเห็นแอนนี่เคยล้มลุกคลุกคลานกับธุรกิจของหนูมาเยอะมากมาย
อืม
แต่หนูก็กลับมาได้เหมือนเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามหนูหนูก็อยากทำความดีให้มากที่สุดชาตินี้ไม่ทำร้ายใครชาติต่อไปจะได้ไม่ต้องมีอะไรติดตามกันอีก
อืม อืม
ถ้ายังไงก็ขอให้เจ้ากรรมนายเวรมาเอากันแค่ชาตินี้แหละพอ
อืม
ชาติหน้าไม่ต้องแล้วนะจบกันอืมหนูจะพูดแบบนี้ตลอดมันจะได้ดีขึ้นไงพี่
อืม แต่เขาบอกว่าอย่าไปดึงเจ้ากรรมนายเวรมาไงเพราะว่ามันมีเยอะเดี๋ยวมาเยอะเดี๋ยวเราจะแย่
เขาชอบมาทีเดียวพร้อมกันอยู่แล้ว เพราะว่าช่วงดวงเราตกใช่ไหมพี่มันก็จะมารุมๆเราอะสังเกตไหมเวลาที่เราเริ่มดวงตกเริ่มดวงไม่ดีอะมันก็จะรุมมาทีเดียวเลย
อืม อืม
ทุกอย่างจะกลายเป็นอยู่ในกองเดียวกันหมดเลย
อืม
เหมือนแบบอ่ะสมมติพี่ดวงไม่ดีอะพี่ขี่จักรยานไปล้ม
อืม
ล้มไม่พอสักพักนึงเอาทำโทรศัพท์ตกน้ำอีกอย่างเงี้ย คือมึงจะเป็นอะไรกันครั้งเดียวเลยทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม จะลุมๆมาทีเดียว
อื
แต่พอหลังจากที่มันลุมไปแล้วแล้วเราก็มันเป็นการทดสอบชีวิตเราด้วยพี่
ม อืม
ทดสอบว่าเราอะจะเอาตัวรอดได้ไหม ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่รอดจากเหตุการณ์พวกนี้ได้อะ พี่จะรุ่งมากเลย
อืม
พี่จะรุ่งมากเลยถ้าพี่ได้รอดจากตรงนั้นมาแล้วอะ
อืม
เหตุการณ์ที่มัน แบบจุดสุดๆของพี่แล้วในชีวิตอะ
อืม
แล้วพี่ก็จะดีขึ้น ก็สังเกตที่พี่ผ่านมาดีพี่เจออะไรมาบ้าง พี่ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอันไหนที่มันทุกข์ๆมากๆก็จะหายไปแล้วก็เริ่มดีขึ้นเพราะเราได้เขาเรียกได้ปลดบาปของเราอะค่ะ
แต่ตอนนี้ด้านการเงินนี่แย่เลยตอนนี้
เพราะว่าเราได้ท
มีความรู้สึกว่าอยากจะทำสวนอยากจะทำบ้านอยากสร้างอะไรมันยังไม่กระเตื้องกำลังอยากให้มันกลับมาใหม่แต่รู้สึกว่ายากเหลือเกิน
ำอืม พี่เคยไปสัญญาอะไรไว้ไหมอะ
จำไม่ได้
เคยไปสัญญาไปสาบาน ไปตอบว่าตกลงจะทำให้ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วพี่ไม่ได้ทำไหม
ไม่รู้จำไม่ได้ ปกติ
ถ้าเกิดพี่จำไม่ได้
ปกติไม่ค่อยชอบสาบาน
เขาให้จุดธูปกลางแจ้ง อืมถ้าพี่จำไม่ได้นะพี่ไปลองจุดธูปกลางแจ้งดู ธูป16 ดอก พี่จุดธูปกลางแจ้งให้พ้นจากหลังคาบ้านตัวเองนะ
เค
แล้วพี่ก็ลองขอ
ยทำเมื่อประมาณ2 ปีก่อนไปละ เคยทำ
ไม่ว่าสิ่งใดที่ข้าพเจ้าพูดไปหรือสาบานหรือขอให้คำสัตย์ใดๆถ้าข้าพเจ้าถูกแบบ ลืมหรือว่าไม่ได้ทำใดๆก็ตามก็ขอให้ ตอนนี้ก็ขอให้ปลดเปลื้องตรงนั้นไปเนื่องจากข้าพเจ้าไม่ได้ตั้งใจใดๆแล้วก็ปักไปที่พื้นเลย
อืม
ค่ะมันจะได้หายจากคำสาบานจากคำที่เราเคยพูดไว้แล้วลองดูว่ามันจะดีขึ้นไหมพี่
อืม
บางทีหนูเคยแบบเงินไม่มีเลยนะเงินแบบไม่มีเลยทำไงดีเนี่ยต้องใช้นะพรุ่งนี้ต้องมีเงินนะ
อืม
เราก็แบบถ้าเราร้านนี้เราจะไม่มีเงินไปจ่ายตรงนี้นะ ก็คิดในใจมันไม่น่าจะขายอะไรง่ายๆขนาดนั้นหรอกขายบอกขายร้านเนี่ยมันต้องใช้เวลาอยู่แล้วพี่
อืม
แต่เราพรุ่งนี้แล้วอ่ะจะใช้เงินอ่ะมันไม่มีเวลาแล้ว
อืม
วันเนี้ยโทรมาเลยค่ะวันเนี้ยโทรมาเลย
อืม
พี่สนใจร้านอ่ะอันนี้บอกพี่ไว้ไม่ใช่เหรอ งั้นพี่ขอต่อรองแค่นี้นะ หนูบอกขายไม่ได้พี่ถ้าต่อรองหนูแบบเนี้ยมันเถอะมันเกินไปถึงแม้หนูจะเดือดร้อนยังไงหนูก็คงไม่ขายหรอกในราคานี้
อืม
เชื่อไหมหนูวางสายเสร็จปุ๊บตอนเช้ารีบโทรมาเลยอะเอาราคานั้นก็ได้พี่จะซื้ออย่างเงี้ย
อืม
แล้วหนูก็ได้เงินไปจ่ายในสิ่งที่หนูจำเป็น
อืม
มันจะเป็นแบบนี้พี่ถ้าเกิดเราลองทำดูอะหนูว่าบางอย่างถ้าเรา บางทีมันบางอย่างก็หลายๆคนเขาก็ไม่เชื่อเนาะแต่ก็อย่าลบหลู่ไง
อืม
ลองทำแบบในสิ่งที่เราคิดว่าทำแล้วสบายใจก็ทำ
อืม
หนูก็เป็นคนไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้มาก่อนแล้วก็จนมาเจออะไรแบบเนี้ยเจอแบบไม่ว่าจะสายมูสายอะไรก็ทำมาหมดจนดีขึ้นทุกวันนี้ค่ะ
อืม
ล้มลุกคลุกคลานแบบ นั่งกินข้าวกับน้ำตาก็ยังมีเลยพี่แต่เราก็ดีขึ้นได้
อืม
นะ
อืม
เราก็แค่ต้องลองทำดูอะไม่ว่าอะไรก็ตามใครทักอะไรมาก็เอาทำได้ทำทำไม่ได้ก็ข้ามข้ามไปแต่ถ้าทำได้เราทำอย่างเงี้ยค่ะ
อืม และคิดว่าจริงไหมในยามที่เราดวงตก ตกอับอาภัพ แม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใกล้ๆเทวดาประจำตัววิญญาณบรรพบุรุษกุมารทองหรืออะไรเขาก็ช่วยอะไรเราไม่ได้แอนน้องแอนนี่คิดว่าจริงไหม
จริงค่ะ จริงเพราะว่าบางอย่างแม้กระทั่งเขาคุ้มครองเราอยู่แต่มันเป็นวิบากกรรมที่เราต้องเจออะ
อืม อืม
ยังไงเราก็ต้องเจอเพียงแต่เขาจะช่วยพี่ได้แค่ผ่อนหนักเป็นเบา
อืม อืม
มันจะไม่ถึงขั้นเอาชีวิต มันจะไม่ถึงขั้นล้มลุกคลุกคลานต้องไปนั่งขอทานเขากิน
อืม
แต่มันอาจจะได้แค่เบาลงเอา อย่างน้อยๆเงินไม่มีติดกระเป๋าวันนี้แต่พรุ่งนี้เดี๋ยวมีมาหาให้เดี๋ยวหาให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือเขาก็จะคอยดูแลอย่างกุมารทองถ้าเลี้ยงเขาดีๆอันนี้กุมารทองของอันนี้นะถามพี่ยะดูดิหนูเรียกทุกวัน จุก จุกต้องแบบหาลูกค้าแม่แม่นะโอ้โหวันนั้นลูกค้าเต็มเลย
อืม
อืม วันไหนไม่เรียกก็ไม่มีนะ
อืม
ต้องเรียกตลอดเลยทำไมต้องเรียกอะไรอย่างเงี้ยคือบางที
อืม
เราก็ไม่ได้ไปนั่งขอทุกวันอยู่แล้วพี่บางครั้งบางอย่างเราก็ ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติบ้าง
อืม
ไม่ใช่เราจะไปพึ่งพาอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเราใช้บ่อยๆมันอาจจะเสื่อมก็ได้ถูกไหมหนูก็เลยรู้สึกว่าเอาเป็นบางครั้งแล้วกันวันไหนเราไม่ค่อยเหนื่อยมากเราอยากได้งานเยอะๆเราก็ค่อยไปบอกเขา
อืม
ซึ่งถ้าถามคนเขาบอกว่าเลี้ยงกุมารทองไม่ดีนะ เอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากุมารทองของอันนี้ดีมาก ดีมากๆอืม
อืม พี่โชคถามคำถามนี้
เขาจะไม่ชอบใคร
น้องแอนนี่หน่อยที่บอกเจ้าเขมมาราชไปรับขันมา มีไหมพอเจอใครบางคน เราไม่ได้คิดจะดูเขาเขาก็ไม่ได้มาถามเรา แล้วจู่ๆไปคุยคุยไปแล้วมันก็เกิดภาพเกิดเห็นอะไรขึ้นมาเลยมีไหมมีบ่อยไหม
บ่อยค่ะ
บ่อยเหรอ
แต่บางอย่างหนูก็ไม่พูดไง
แล้วเขาให้เรารับรู้ให้น้องแอนนี่รับรู้เพื่ออะไร
เพราะว่า คือที่รับรู้มันเป็นเพราะว่ามันเราไปมีญาณไปแล้วอ่ะมันก็เลยเหมือนแบบพอจูนกันได้ปุ๊บความเมตตาของเราอะค่ะมันมี
อืม
พอเราเมตตาปุ๊บคน จริงๆพี่ยะอยู่กับหนูตลอดตอนนั้นหนูอยู่ในห้อง
อืม
แล้วมันมีน้องๆอ่ะพอเขารู้ว่าหนูมีแบบเนี้ยเขาก็เข้ามาถามกัน แล้วพอท่านได้มาแล้วอ่ะมันก็อยู่ตรงนั้นเลยคือเราต้องคอยตอบตลอด
อืม
มีน้องคนหนึ่งอยู่ดีก็หนูอยากดูหนูอยากดูเขาก็ขึ้นมา
อืม
อันนี้ก็จะภาพมีเด็กคนหนึ่งนั่ง คือแบบ เขาเรียกขี่หลังเขาเลยอ่ะหนูเห็นแบบนั้นเลย
อืมอืม
แล้วอยู่ดีหนูก็ทักเลยไอ้น้องแก้มไงพี่ยะ
อ่าอ่า
แล้วแก้มตกใจมากเลยเพราะเขาไม่หนูกับเขาไม่เคยเจอหน้ากันเลยค่ะเขาเป็นคนที่เข้ามาคุยกันใน TikTok แบบเนี้ยพี่
อืม
แล้วนี่ก็ทักเขาไปจนเขาบอก หนูขนลุกหมดแล้วพี่แอนนี่หนูอ่ะเคยทำแท้งอืม
อืมอืม
ซึ่งมันเห็นเองไงเห็นเองโดยที่เขา
อืม
ก็อยากดูพอเขาพูดคำว่าอยากดูอ่ะหนูก็จะเห็นภาพอะไรบางอย่างจากเขาเลย
อืม
หลายๆคนที่อยู่ใน TikTok ที่อยู่กับแอนนี่มีคนพูดคำว่าอยากดูแบบให้พี่แอนนี่ดูให้หน่อยช่วยหนูหน่อยเงี้ยมันกลายเป็นเราก็มันก็ไปสื่อถึงเลยค่ะพี่
อืม
จริงๆเราไม่อยากทำเลยนะแต่มันเป็นความเมตตาของท่านแล้วแต่ท่านจะอยากช่วยใคร
อืม อืม และอย่างตั้งแต่พี่โชคจัดรายการน้องแอนดี้เข้ามามีไหมท่านเขมราชอะไรเจ้าเขมราชของน้องแอนนี่พอเห็นพี่ในช่องแล้วอยากจะบอกอะไรให้เห็นอะไรเคยมีไหม
มีอยู่ 2-3 ครั้ง
ตอนนั้นพูดถึงเรื่องอะไร
ที่แอนนี่รู้สึก ตอนนั้นที่พี่พูดถึงเรื่องสิ่งที่พี่เจอ
อืม
มันเหมือนกับท่านเมตตา
อืม
ท่านเมตตาแล้วหนูก็จะแบบรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่พี่เจอ
อืม
แล้วหนูก็รู้สึกหนูจะคุยกับพี่กระต่าย
อืม
หนูน่าจะคุยกับพี่กระต่ายเมื่อวัน 2-3 วันก่อนนี่แหละ
อืม
บอกพี่โชคแกเป็นคนที่คือตอนเนี้ยแกกำลังอยู่ในวิบากกรรมนะคือหนูพูดแบบนี้กับแกลองไปถามพี่กระต่ายดูหนูพูดอ่ะ
อืม
แต่พี่เขามีองค์ดีแกก็เลยรอดมาได้ไม่รู้กี่ครั้งแล้วก็ณปัจจุบันก็คือว่าจริงๆจะบอกเลยว่าแกยังไม่หมดกรรมอ่ะยังไม่ได้หมดทุกข์ใดๆทั้งสิ้น
อืม
ใครจะบอกว่าพี่โชค ดูแล้วดีอะไรอย่างเงี้ยหนูบอกเลยว่าอีกองค์หนูอ่ะเขาไม่ได้บอกแบบนั้น
อืม อืม
บางครั้งคนเราก็อยากได้ยินในสิ่งที่เราอยากได้ยินไงหนูก็จะไม่พูด
อืม
เพราะหนูโกหกไม่ได้หนูต้องพูดเรื่องจริงอย่างเดียว
อืม
เพราะนั้นก็คือมันเป็นแค่วิบากกรรมช่วงหนึ่งที่พี่ตอนเนี้ยกำลังเจออยู่
อืม
ซึ่งที่หนูรับรู้ได้คือเป็นแบบนั้นแต่ถามว่าจะนานไหมก็อย่างที่หนูเคยบอกไว้ว่า2 ปี
อืม
หนูเคยทักพี่โชคว่า2 ปีเพราะวันนั้นพี่โชคถามอะไรหนูสักอย่างหนึ่ง
พี่เคยไปดูดวงของแม่ของคนหนึ่งเขามีสำนักนะ แล้วเขาก็บอกว่าประมาณไม่แน่ใจว่า51หรืออะไรต่ออะไรอันนี้พี่เข้า52แหละ ประตูสมบัติจะเปิดจะรุ่งเรืองอะไรต่ออะไร
อืม
คือมา
<laughs>
นะวันนี้พี่ก็ยังรู้สึกว่า ยังไม่เห็นประตูเลย
ใช่ <laughs>
เข้าใจใช่ไหม
ยังพี่ยังอีก2ปี
นอกจากไม่เห็นประตูแล้ว
อีก 2 ปี
สมบัติก็ไม่รู้มีเปล่าอยู่ไหนก็ไม่รู้ความรู้สึก
อีกสัก2 ปีพี่2 ปีรอให้ตรงเนี้ยวิบากกรรมตรงนี้มันหมดก่อน มันมาอีกช่วงหนึ่งมันมาเป็นช่วงพักๆของพี่จะโดนเป็นพักๆตลอด
อืม
พี่สังเกตดีๆพี่จะโดนเป็นพักๆเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นอยู่เงี้ย
อืม
มันจะเป็นพักๆเดี๋ยวรอจะ
แต่ ถ้าเกิดว่ามองเป็นแบบเหตุเป็นผลอย่างเราทำงาน ถ้าเราตั้งใจทำให้ดีให้สุดยอดมันก็จะเจริญรุ่งเรือง เร็วเกิดเร็วแต่ถ้าเราทำ ไม่แปลกไม่แหวกแนวไม่อะไรต้องทุ่มเทสุดๆมันก็จะไปของมันเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ต้องอันนี้ด้วยหนึ่งคือกัลยาณมิตรที่ดี
อืม แต่ไม่หรอก
ถ้าพี่มีกัลยาณมิตรที่ดีพี่ไปได้ดีมาก
เรื่องของการงานปัจจุบันอย่างที่พี่เคยพูดอะทุกคน31ยูสว่าจริงไหมในยุคปัจจุบันเนี่ยนะหลังตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ย ใครมีทุนเยอะ โปรโมทโฆษณาเยอะทุ่มการโฆษณาเยอะ เขาก็จะนำผู้อื่น เช่นในหน้า Search Engine การค้นหาเขาก็ ให้เป็นโปรโมทไปเขาก็จะเห็นก่อนใครจริงไหม น้องแอนนี่ว่าจริงไหม ส่วนใครที่ไม่มีทุนโปรโมทตรงนี้ก็แพ้ไป
น่าสำคัญ ใช่โฆษณาสำคัญมาก
ทำดียังไงก็แพ้มันไม่เหมือนยุคก่อนซึ่งก่อนหน้าโควิดแล้วย้อนไป
เพราะฉะนั้น เรา แน่นอนแน่นอน มันสำคัญ
5 ปีที่แล้ว3 ปี4 ปีก่อนโควิดเอาเป็นว่างี้กันมันจะดีกว่านี้เยอะ แล้วพอหลังโควิด ทุกกิจการทุกธุรกิจ เขาก็ต่างมาเพื่อแย่งชิงบัลลังก์แย่งชิงหน้าแรก Search Engine จริงไหมครับ
อืม จริงค่ะ
ให้คุณเก่งยังไงถ้าคุณไม่มีทุนทุ่มงบโฆษณาแพ้ นู่นเลยไปอยู่บางครั้งหาไม่เจอเลยจริงไหม
ไงหนูถึงบอกว่าพี่อะ ต้องมีกัลยาณมิตรที่ดี
อืม
เพราะว่าบางครั้งพี่อาจจะดันตัวเองไม่ได้แต่กัลยาณมิตรของพี่อะเขาดันได้
อืม อืม
ถ้าพี่หามิตรที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีพี่จะดันตัวเองได้เยอะ
อืมแต่อุปนิสัยของพี่ก็จะชอบมาแนวสันโดษ สันโดษ
นั่นไง
ไม่ชอบวุ่นวายไม่ชอบพึ่งพิงไม่ชอบอะไรใคร
นั่นไง อืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่าพี่ต้องรับตรงเนี้ยไปคนเดียวอยู่
อืม
เพราะแต่ถ้าพี่เริ่มมีกลุ่มคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของพี่นะ
อืม
พอพี่ผูกมัดใจเขาได้ปุ๊บเนี่ยพวกเขานั่นแหละจะเป็นกำลังสำคัญให้พี่เลย
อืม จริงๆ
อันเนี้ยคือหนูดูไว้นะ
อย่างการทำงาน TikTok เนี่ย ก็ต้องหาพันธมิตรแล้วก็ผู้ช่วยส่งเสริมแล้วก็ไปเป็นทีม
อืม ถูก ถูกค่ะ
จริงไหม
ถูก
ไปคนเดียวไปไม่รอดอ่ะ
ใช่ การที่พี่เอา ถ้าพี่เอาคนเข้ามาแขวนไว้บนห้องพี่นะ
อืม
ทุกคนเขาจะมีคนติดตามของเขาอยู่แล้วอย่างพี่ย่าเห็นไหมพี่ย่าติดตามไอ้นี่อยู่
อืม
เขาจะมีคนติดตามเขาอยู่แล้วคนติดตามเขาก็จะมาเห็นห้องพี่ด้วย
อืม